ร่วมโฟกัสโดยไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน เมืองไทยประกันชีวิต ร่วมสนับสนุนช่วงโดย Tiger Distribution and Logistics
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับลีแชร์วิยดาพีรรัฐกุลค่ะ กับรายการที่จะปรับจูนโฟกัสของธุรกิจของคุณให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยการโฟกัสหลากหลายมุมมองของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในเมืองไทย แต่ช่วงแรกนะคะ เราไปต่างประเทศกันก่อนเลย มีนักธุรกิจ หรือว่าบุคคลสำคัญท่านใดที่มีมุมมองน่าสนใจบ้าง ไปโฟกัสกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้รายการ Smart Focus จะนำท่านผู้ชมไปรู้จักกับบุคคลสำคัญผู้หนึ่งครับ ผู้เปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับให้กับมวลมนุษยชาติ เขาก็คือนีล อาร์มสตรองครับชายคนแรกที่ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์นีล อาร์มสตรองเป็นชาวสหรัฐคนแรกครับที่สั่งการนำยานอวกาศอพอลโล 11 ขึ้นไปเยือนบนดวงจันทร์ได้เป็นผลสำเร็จนะครับในวันที่ 20 กรกฎาคม ปีคศ 1969 ครับหรือราวๆปีพุทธศักราช 2512 และวิทยุนะครับที่รายงานกลับมายังโลกนะครับด้วยวลีอันเป็นที่น่าจดจำนะครับก็คือ
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
มันเป็นก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่ง แต่เป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่แห่งมวลมนุษยชาติ นีล อาร์มสตรองนะครับเขาเกิดและเติบโตที่รัฐโอไฮโอครับประเทศสหรัฐอเมริกา และเขานะครับมีความสนใจในการบินตั้งแต่เด็กๆครับ ต่อมานะครับเขาได้มีโอกาสเป็นนักบินร่วมรบครับในสงครามเกาหลี ในช่วงทศวรรษที่ 1950 ครับ และไม่นานหลังจากนั้นครับเขาได้เข้าร่วมเป็นนักบินทดสอบในคณะกรรมการที่ปรึกษาแห่งชาติเพื่อการบิน NACA ครับ ในวัยเด็กของนีล อาร์มสตรองนะครับเขาชอบเครื่องบินมากครับ เขามีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินครับตั้งแต่อายุ 6 ขวบในรัฐโอไฮโอประเทศบ้านเกิดของเขาครับ และเมื่อเติบโตขึ้นหน่อยนะครับเขาก็เริ่มทำโมเดลเครื่องบิน จนกระทั่งเขาอายุได้ 10 ขวบครับเขาก็ไปเรียนการบิน และได้ใบอนุญาตขับเครื่องบินนะครับก่อนใบขับขี่รถยนต์เสียอีกครับ และเขานะครับมี 2 พี่น้องตระกูลไลท์ครับผู้ประดิษฐ์เครื่องบินเครื่องแรกของโลกครับเป็นไอดอลเขานะครับอ่านหนังสือเกี่ยวกับ 2 พี่น้องตระกูลไลท์หลายเล่มเลยทีเดียวครับนีล อาร์มสตรองนะครับเคยเป็นฮีโร่ในสงครามนะครับตอนที่เขารับหน้าที่เป็นนักบินสหรัฐครับในสมรภูมิสงครามเกาหลี ในตอนนั้นนะครับขณะที่เขาบินอยู่เหนือน่านฟ้าเกาหลีครับเครื่องบินของเขาถูกโจมตี และก็ไปชนเสาจนทำให้ปีกเครื่องบินข้างหนึ่งหักครับแต่เขานะครับก็ได้ใช้สติควบคุมเครื่องบินครับไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัย และก่อนที่เครื่องบินตกครับเขาก็กระโดดลงอย่างทันท่วงทีครับก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือในภายหลัง และในปี 1962 ครับเขาเข้าเป็นนักบินในโครงการของ NASA หรือองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติครับ และหลังจากนั้นครับเมื่อวันที่ 20 กันยายนคริสตศักราช 1969 ครับ นีล อาร์มสตรองนะครับได้เป็นนักบินสั่งการภารกิจนำยานอวกาศอพอลโล 11 ครับขึ้นสู่ดวงจันทร์และนับเป็นครั้งแรกนะครับที่มนุษย์สามารถขึ้นไปเยือนดวงจันทร์ได้สำเร็จครับและหลังจากนั้นมาครับอาร์มสตรองไม่ได้ขึ้นบินในยานอวกาศอีกเลยครับแต่เขานะครับได้รับตำแหน่งเป็นอาจารย์ด้านวิศวกรรมการบินที่มหาวิทยาลัยซินซินนาติครับเมื่อ 8 ปีก่อน และก่อนที่เขานะครับจะมาเป็นโฆษกให้กับธุรกิจบางแห่งนะครับในสหรัฐเช่นรถยนต์ไครสเลอร์นะครับและยังเป็นที่ปรึกษานะครับทางธุรกิจให้แก่บริษัทด้านวิศวกรรมและน้ำมันอีกหลายแห่งเลยทีเดียวครับโดยที่เขานะครับอาศัยอยู่ในเมืองซินซินนาตินะครับกับครอบครัวในช่วงบั้นปลายชีวิตนีล อาร์มสตรองนะครับเสียชีวิตเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมครับปีคริสตศักราช 2012 เมื่อเวลา 14:45 น.ครับตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกาครับในวัย 82 ปี หลังจากที่เขานะครับได้รับการผ่าตัดหัวใจมาเป็นเวลาหลายอาทิตย์ครับ โดยสาเหตุของการเสียชีวิตนั้นนะครับทางครอบครัวของเขาสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการติดเชื้อนะครับขณะเข้ารับการผ่าตัดโรคหลอดเลือดหัวใจนั่นเองครับ ตลอดชีวิตของนีล อาร์มสตรองนะครับเขาได้เป็นผู้ที่สนับสนุนแวดวงการบิน และการแสวงหาสิ่งใหม่ๆมาตลอดชีวิตครับและเขานะครับไม่เคยสูญเสียความกระตือรือร้นในการตามหามัน และแม้ว่าเขานะครับจะกลายเป็นบุคคลที่ถูกบันทึกเป็นหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของโลกนะครับจากการไปเยือนดวงจันทร์ได้เป็นสำเร็จเป็นคนแรกของโลกนะครับแต่ดูเหมือนว่านะครับเขาไม่ได้รู้สึกภาคภูมิใจอะไรมากมายครับอย่างที่ใครหลายๆคนคิด โดยครั้งหนึ่งนะครับเคยมีคนมาสัมภาษณ์เขาว่าเขารู้สึกอย่างไรนะครับที่รู้ว่ารอยเท้าของเขาจะประทับอยู่บนดวงจันทร์อย่างนั้นไปอีกหลายพันปี แต่เขานะครับกลับตอบกลับมาว่าผมหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีใครสักคนขึ้นไปบนนั้น และลบมันออกไปซะ นีล อาร์มสตรองนะครับถือได้ว่าเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตให้กับผู้คนมากมายครับ เพราะช่วงในวัยที่เขาเป็นเด็กน้อยนะครับที่มีความฝันอยากจะเป็นนักบิน และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่แรงกล้าครับทำให้เขานะครับทำในสิ่งที่เขารักจนประสบความสำเร็จครับและทำความฝันนั้นให้กลายเป็นจริงได้ครับจนเขานะครับได้เป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของมวลมนุษยชาติเลยทีเดียวครับ ไทยเบฟเดินหน้าสร้างชุมชนดีมีรอยยิ้มชูนโยบายด้านการพัฒนาคน ผ่านการมอบหนังสือเสริมการเรียนรู้ให้แก่โรงเรียนต่างๆ หวังเติมเต็มโอกาสให้แก่เด็กและเยาวชนนำร่องสถานศึกษารอบโรงงานในเครือทั่วประเทศ โดยนายวิเชษฐ์ตันติวานิชผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายบริหารทั่วไป บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ได้กล่าวถึงแนวคิดในการดำเนินธุรกิจตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของไทยเบฟคือการขับเคลื่อนให้ธุรกิจก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง โดยที่ไม่ลืมคนข้างหลังและใส่ใจคนข้างๆ เช่นเดียวกับโครงการเล่มนี้ให้น้อง ถือเป็นอีกหนึ่งแนวคิดในการแสดงถึงความใส่ใจคนข้างๆ โดยมุ่งเป้าหมายไปที่การเติมเต็มด้านการศึกษาให้แก่เด็กที่ด้อยโอกาส ด้วยการสนับสนุนและจัดหาสื่อการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ไทยเบฟจึงได้จับมือกับทางบริษัทมหาชนจำกัด Nation International Edutainment ให้จัดหาหนังสือและตำราเรียนในชั้นวัยต่างๆ เพื่อมอบให้แก่เด็กนักเรียน เป้าหมายทั่วประเทศจำนวน 100 โรงเรียน โดยมอบให้กับโรงเรียนเขตชุมชนรอบโรงงานในเครือของบริษัทในภูมิภาคทั่วประเทศระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงธันวาคม 2516 นี้ครับ
วันนี้คุณผู้ชมสามารถชม Smart SME ผ่านทางหน้าจอมือถือคุณได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระบบ iOS หรือว่า Android ค่ะ ง่ายๆเลยเข้าไปที่แอปพลิเคชันดาวน์โหลดนะคะ โดยคุณพิมพ์คำว่า Smart SME แบบนี้ค่ะ ตรงตัวเลยนะคะ จากนั้นคลิกดาวน์โหลดเลยค่ะ เพียงเท่านี้ละค่ะ คุณก็สามารถชมรายการต่างๆของ Smart SME ได้ 24 ชั่วโมงทุกที่ทุกเวลาค่ะ รวมทั้งรายการ Smart Focus ของเราด้วยค่ะ อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart SME ด้วยค่ะ มาถึงแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นรายใหญ่ในวงการผลิตของพรีเมียมนะคะ แล้วก็ OEM ให้กับหลายเจ้าสินค้าด้วย ตลาดในเมืองไทย ไม่มีใครไม่รู้จักเขา ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยใช้บริการผลิตของพรีเมียมนั่นเอง แต่บอกก่อนเลยว่าการอยู่ในวงการผลิตสินค้าที่เป็นของพรีเมียมนั้น ต้องรู้จักการปรับตัวค่ะ เพื่อจะได้อยู่ในตลาดได้อย่างยั่งยืน ถึงแม้ว่าลูกค้าจะมีหลายพันราย แต่ทุกวันนี้แขกรับเชิญของเรายังไม่หยุดคิดเลยค่ะ แต่ว่าเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกัน ส่วนผู้ดำเนินรายการวันนี้นะคะ ที่จะมาร่วมโฟกัสไปกับเราค่ะพี่ติปิติพัฒน์ปรีดานนท์นะคะกรีนเน่คอนโดมิเนียมวันนี้อยู่กับเราด้วย ช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ